โอ้รักอือหือ
รักกันแค่นิดเดียวสุดท้ายก็ทะเลาะกัน
อ้าวจะทะเลาะกันทำไมอะคะหืม
ต้องหาหาเรื่องก่อน
เอาผาก็จะไปหาเรื่องพี่สิอะเดี๋ยววันนี้ให้น้องผาเติมคำศัพท์ วันนี้เราจะเติมสองตัว โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อะเราจะเริ่มเติมสองตัวแล้วนะ เห็นไหมเขาขีดมาให้น้องผาเติมสองตัวอักษร โอเคไหมครับ อะเดี๋ยวให้พี่ตะวันอ่านออกเสียงคำศัพท์ให้ แล้วดูซิว่าน้องผาจะเติมอะไรลงไป
โอเค
น้องผาดูตัวอย่างนะคะ melon เขาเติม me ใช่ไหมครับ อะ ต่อไปกวาง อะให้พี่ตะวันอ่านออกเสียงให้
Deer.
deer น้องผาเติมอะไรคะ
D E E R deer กวาง
Moon.
M O O N moon พระจันทร์
School.
S C H O O L school โรงเรียน
Sofa.
S O F A sofa โซฟา
Tiger.
T I G E R tiger เสือ
Cake.
C A K E cake เค้ก
Banana.
B A N A N A banana กล้วย
Rice.
R I C E rice ข้าว
Ball.
B A W L ball ลูกบอล
Camera.
C A M E R A camera กล้องถ่ายรูป
Table.
table T A B L E
อะทีนี้น้องผาต้องเขียนแล้วนะ
โอเค
อะเพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าต้องเติมอะไร
พิมพ์เล็กใช่ไหมครับ
พิมพ์เล็กหมดเลยนี่น้องผาก็ต้องเขียน
เอาเพชรแรกไปก่อนนะ
D
เก่งมาก
E พิมพ์เล็กหมดเลยนี่ ดูบรรทัดด้วยบรรทัดอยู่ไหน นี่บรรทัดอยู่ตรงนี้ค่ะ พิมพ์เล็กค่ะลูก นี่ไง
ตัว D E E มันต้องเขียนเลยบรรทัดอะ
ใช่ก็ผาต้องโค้งมาก่อนไง รู้ว่าเขียนเลยบรรทัดแต่จะเขียนตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างเหรอผาต้องดูบรรทัดด้วย ไม่ใช่จะแม่ถึงบอกว่าเขียนพิมพ์เล็กไม่ใช่ให้ขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
แต่ต้องเขียนได้ถูกหลักการด้วย
ใช่ไง
ไม่ใช่
ถ้าเขียนผิดหลักการไปคัดเลยสิบคำ
เขียน ไม่ใช่เขียนตัวฟรีแล้วก็มาเติมตรงนี้
ไม่เอาแบบนั้นน่ะ โดนแน่สิบคำ ให้เขียนสิบคำจริงๆนะ ไปเลยเดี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 ยสิบคำบนกระดาน
S ถ้าบอกไปเราก็เขียนได้
ใช่ไง ก็ถึงบอกว่าให้ลองสะกดดูก่อน เราจะได้เทียบเสียงพยัญชนะถูก
แม่บอกว่าต้องให้เราพูดออกมาเป็นภาษาไทยให้ได้ก่อน
ใช่ เราก็ถึงจะสะกดออกมาเป็นภาษาอังกฤษ ถูกแล้ว
To a source
อ่ะไม่คุยแล้วอ่ะเขียน เห็นไหมจะจบแถวแล้วแป๊บเดียว
ตั้งใจแป๊บเดียวก็เสร็จ
ใช่ค่ะ อื้อหือตัวบีสวยมากอื้อหือตัวเอก็สวย